ครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดกำลังทำรีวิวครับ เครื่อง หว่านติดกับผาน 6 ผาน 7 ผาน 8 ตอนนี้ลูกค้ามา 2 พ่วงนะครับ ผาน 8 ทั้งคู่เลยครับ แล้วก็เครื่องหว่านรุ่นใหม่ล่าสุดจากบริษัทพรเจริญช่างคิด เครื่องหว่านปกติมันจะเป็นไซส์เล็กนะครับ ใส่ได้ 30 กิโล วัตถุดิบเป็นเหล็ก ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจากเหล็กก็เป็นวัตถุดิบสแตนเลส แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นสแตนเลส แล้วก็ถังใหญ่ครับ ใส่ได้ประมาณ 50 กิโล ฝั่งนี้ใส่ได้ประมาณ 30 กิโล ติดกับ ผาน 8 ช่วง 11 นิ้ว คาน 3 นิ้วครึ่ง อันนี้ก็ผาน 8 ช่วง 11 นิ้ว คาน 3 นิ้วครึ่งนะครับ วิธีการติดตั้งของเครื่องหว่านของพรเจริญช่างคิด ถ้าใครมีผานของช่างคิดหรือของ เจ้าอื่นนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ครับ วิธีการติดตั้งก็เอาผานให้ยกมาที่โรงงานนะครับ หรือให้บริษัทไปรับผานที่บ้านนะครับ แล้วก็ เราต้องเอาผานของ ลูกค้าเอามาที่โรงงานเผื่อที่จะติดตั้ง เพราะว่าถ้าลูกค้าเอาไปติดตั้งที่บ้านนะครับ องศา ล้อจักรที่หมุนนะครับ ไม่ได้ ทีนี้ก็เราก็ต้องเอาผาน บางเจ้าก็ส่งมาที่โรงงานครับ เหมือนเจ้านี้อยู่ใกล้ๆโรงงานก็ขับรถแล้วก็ส่งมาที่โรงงาน บางเจ้าก็เอายกผานมาครับ มาส่งที่โรงงานครับ เราจะติดตั้งให้ทุกเจ้าเลยนะครับ ผานของช่างคิดก็ติดตั้งได้ ผานของเจ้าอื่นก็ติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ อยากได้ถัง ใบเล็กใบใหญ่ วัตถุดิบเหล็กหรือเป็นสแตนเลสก็สั่งได้เหมือนกันนะครับ เราจะไปดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ ถัง ใส่ได้บรรจุได้ประมาณ 30 กิโล ฝาก็เป็นฝาสไลด์ครับ มีที่ระบายเม็ดที่เหลือสามารถ เก็บได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มีกระจก เห็นเม็ด ใกล้หมดแล้วปุ๊บลูกค้าสามารถดูได้เปิดกระจกหลัง แล้วก็คนขับรถดูได้เลยครับ ใกล้เม็ดแล้วเราต้องเติมใหม่ครับ ถังที่ติดตั้งก็เป็นใช้ระบบน็อกดาวน์หมดเลยครับ ไม่มีอะไรเชื่อมครับ จับน็อตหมดเลยครับ ล้อจักร เวลาเดินทางก็ยกล็อกได้เลยครับ เวลาใช้งานก็เปิดตัวนี้แล้วก็ติดกับพื้นสามารถ ใช้งานได้เลยครับ เดินหน้าถอยหลังมี ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ถ้าถอยหลังเม็ดมันจะจานมันจะไม่หมุนนะครับ เม็ดมันไม่ไหล แต่ถ้าเดินหน้าครับ จานมันก็จะหมุน เม็ดมันก็จะไหลครับ ทีนี้ไม่ต้องกลัวว่าถอยหลังบางทีเวลายกแล้วปุ๊บมันไม่พ้นดิน ก็เม็ดไม่ไหลครับ เม็ดจะไหลแค่เวลาเราหมุน เดินหน้าอย่างเดียวครับล้อจักรหมุนด้านหน้าอย่างเดียวครับ แข็งแรงครับ ถ้าผานของช่างคิด เราทำเจาะรูเผื่อไว้แล้วครับลูกค้ามาปุ๊บเราก็ทำโครงสร้าง ทำถังเราก็จับน็อต ใส่ได้เลยครับแต่ถ้าของเจ้าอื่นโครงสร้างเราต้องทำ ใหม่ตามที่องศาทีละเจ้านะครับผานองศาผานของทีละเจ้านะครับ แต่วัตถุดิบทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่โครงสร้างอาจจะ ของช่างคิดกับของเจ้าอื่น ระหว่างช่างคิดกับระหว่างเจ้าอื่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่วัตถุดิบใช้เหมือนกันหมด เราไม่ได้ทำร้ายกับโครงสร้างของเจ้าอื่นนะครับก็แค่หาองศาใหม่ทำโครงสร้างใหม่แล้วก็จับน็อตเหมือนกันนะครับ เวลาลูกค้าไม่ใช้งานสามารถถอดออก แล้วก็เก็บได้ปกตินะครับ รูถ้า1,800ทั้งหมดเป็น5รูนะครับ1 2 3 4 5 5รูหรือ5ท่อนะครับ ท่อนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับที่เราไม่ได้ล็อกเพราะว่าบางเจ้า จะติด ด้านหน้าบางเจ้าก็จะติดด้านหลังแล้วแต่นะครับอันนี้ ทีละเจ้านะครับสามารถ มัด ได้นะครับตามที่เขาต้องการนะครับ จานแถม ตอนนี้อยู่ในเครื่อง14รู11 3 หุ่นครึ่งครับ อันนี้แถมหวานถั่วเขียวครับ อันนี้ อยู่ในเครื่องนะครับอยู่ในถังอันนี้แถมให้12รู นะครับ อันนี้ข้าวฟ่างนะครับแล้วก็อันนี้ทานตะวัน8รู4หุ่นแต่ถ้าลูกค้าอยากได้รูเล็กรูใหญ่จำนวนรู น้อยกว่านี้มากกว่านี้ก็ สั่งที่บริษัทได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราจะดูถัง ตัวใหญ่ครับถังตัวนี้บรรจุได้ เกือบ50กิโลนะครับ มีที่ระบาย เม็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีกระจกเห็นเม็ดเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ด้านในถังนะครับ มีแปรงปัดเม็ด แล้วก็ จานนะครับวิธีการเปลี่ยนจานนะครับง่ายๆครับ เปิดน็อต สามตัวครับแล้วก็ หมุน ถังแล้วก็เอาจานอันนี้ออก แล้วก็จานใหม่ใส่นะครับ ตอนนี้ปริมาณถั่วต่อไร่ที่ลูกค้าต้องการ7โล8โลถ้าถังใบเล็กก็ต้องเติมบ่อยๆนะครับที่เหตุผลว่าลูกค้าขอเป็นเปลี่ยนเป็น ถังใหญ่นะครับตอนนี้ที่บริษัทพรเจริญช่างคิดถังใหญ่ก็มีแล้วนะครับถ้าใครอยากสั่งถังใหญ่ติดกับผาน7ผาน8ก็ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับ เรื่องราคาลูกค้าติดต่อที่ Facebook ได้เลยนะครับทักใน Facebook ก็ได้ ทักใน TikTok ก็ได้พรเจริญช่างคิดได้หรือโทรหาเบอร์เนี่ยได้ครับโรงงานเราอยู่ที่ จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ เนี่ยครับ สำหรับคลิปวันนี้เราขอจบแค่นี้นะครับ